มาแล้วมาแล้วกับโปรโมชั่น Galaxy Tab นะครับวันนี้เรามี Mid Year Sale นะครับวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ ของเดือนนี้เลยนะครับก็จะมีส่วนลดต่างๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนลดกันเลยนะครับลดสูงสุด เจ็ดพัน บาทกันเลยทีเดียวแล้วเราไปดูรุ่นที่ร่วมรายการกันเลยนะครับสำหรับตัวของ Galaxy Tab เอส เก้า Series ของเรานั่นเองนะครับตัวนี้ตัวแรกกันเลยนะครับจะเป็นตัวของ เอ เก้า Plus ห้าจี บวก Wi-Fi นะครับแล้วก็เป็นแท็บ เอ เก้า ความจุ นะครับลดทันที ห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของแท็บ เอส เก้า Fe นะครับลดทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทแท็บแท็บ เอส เก้า Fe ห้าจี Wi-Fi ลดทันที สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะไปเป็นแท็บ เอส เก้า นะครับลดทันที สี่พัน บาท แล้วก็จะเป็นแท็บ เอส เก้า Plus ลดทันที หกพัน บาทกันเลยทีเดียว ตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นแท็บ เอส เก้า Ultra ห้าจี ของเรานั่นเองนะครับลดทันทีสูงสุด เจ็ดพัน บาทกันเลยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเดือนนี้นะครับเป็นเทศกาล
ของ
Mid Year Sale นะครับลดแบบจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับกับโปรโมชั่น Samsung Galaxy Tab